อุ้ยน่ารักเชียว สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ คุณแม่ก็เข้ามาบ้านนะคะเมื่อตอนกลางวันก็มอบหมายนะคะให้สองหนุ่มนะคะเก็บหินเก็บทรายนะคะ นี่ตอนนี้ก็เข้ามาดูความเรียบร้อยนะคะในบ้าน ตอนนี้ก็เออเก็บแล้วนะคะทุกคนแต่ยังไม่หมดนะสงสัยกระสอบมันหมดหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะหาอะไรมาคุมไว้นะคะเนี่ย อันนี้พ่นร่อนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนโอ้สุดยอด เก็บความเรียบร้อยไว้แล้วค่ะนะคะอันนี้เป็นหินนะคะนี่ เพื่อนก็จะพากันเอาท่อนะคะมาเก็บไว้ส่วนในกระสอบก็น่าจะเป็นทรายนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะทุกคน อ๋อเพิ่นเอาไปเท ตรงริมด้วยนะคะเพราะว่าเขาขุด ใส่อะไรนะสายไฟ แผงเอ่อ ส่องสว่างนี่นะคะนี่ด้านหน้า ลูกๆก็เอาทรายเอาหินนะคะไปเทใส่ เพราะว่าเวลาพ่อถอยรถออกไปมันก็จะได้แน่นนะคะ ฝนจะมาละ เดี๋ยวจะไปเอา ใบมะกรูดนะคะด้านหลังอันนี้ หลังใหม่นี่ยังไม่ได้ต่อไฟเข้ามานะคะหลังใหม่ นี่อันนี้ก็รอก่อน จกนะคะสามบานอันนี้บานหกสิบยาวสองเมตรนะคะ เดี๋ยวด้านในก็ สามารถนอนได้นะคะถ้ามีเตียงมีอะไร เพราะว่าคุณแม่ก็ปูกระเบื้องไว้แล้วนะคะ อันนี้ดันเข้าไปด้านในนะคะประตู นี่ ไฟไม่มีค่ะ เดี๋ยวก็คง ถ้าเข้าไฟก็นู่นแหละค่ะ เอฟ ซี ใส่ฝ้าใส่อะไรก็ติดไฟเลย นี่ลูกชายบอกว่าใครเอาไอ้นี่มานะคะ น้องหมาน้องแมวมานะคะนี่ อืม มันเอาเข้ามาให้น้องแมวแต่มันกลัวนะคะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะกดนิดหน่อยนะคะทุกคนเพราะใส่ถ่านไว้แล้ว คุณแม่ทำแบบนี้แหละวันนั้น น้องแมวก็เลยกลัวนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดอันนี้นะคะ นี่ อุ้ยน่ารักเชียว <laughs> แมวเห็นก็เลยโอ้โห วิ่งเลยค่ะวันนั้นตกใจ อ้าวอ้วนก็เข้ามาแล้วเหรอลูก พรุ่งนี้ค่อยมาทำความสะอาดนะ ฉีดน้ำอะไรใส่ หินทรายก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้การเลยสองหนุ่มนะคะ วันนี้คุณแม่ให้เก็บนะคะ หินทรายก็เรียบร้อยไป เดี๋ยวจะไปเอา ไปเอาไอ้อันนั้นให้พ่อนิ่มก่อน เดี๋ยวค่ำนี้เพิ่นจะต้มนะคะ ต้มยำกุ้งนะคะนี่นะคะ มาต่อพ่อครัวหัวป่า เชฟนะคะ บ้านไร่ภูหลวงจะทำอะไรให้เรากินเนาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาถามเชฟก่อน จะทำอะไรพ่อวันนี้เมนู
สูตรไทย
สูตรไทยคืออะไรคะ
อาหารติดพื้นไทย พื้นเมืองไทยเลย
โอ้
คำว่าอาหารเมืองไทยต้องรู้เลย
คืออะไรคะ
ต้มยำกุ้ง
อืมแนะนำมีอะไรบ้างคะ
ข่าตะไคร้ซอย ข่าซอย ใบมะกรูด หอมหัวแดง
อืม
รากผักช
โอี้ นี่นะคะ แล้วก็มี
มะนาว
มะนาว
มะเขือเทศ หอม
หอมชีหอมฝรั่ง
หอมรวม
หอมรวม
พริกขี้หนู
โอ้
หั่น
โอเคนะคะ
และนี่ก็คือ
ปัจจัยหลักสำคัญ
กุ้ง
โอ้ตัดเรียบร้อยแล้วก็มีไส้เรียบร้อยเหรอ
ใช่เรียบร้อย
ปาด นี่อะไรคืออะไรเนี่ย มีอะไรอีก
ปิดท้ายนมข้น
โอ้โห ใส่ด้วยเหรอคะ
นมจืด
โอ้โห
มาถึงจะเรียกต้มยำเด้อ
อืม นึกว่าต้มแล้วต้มใส่มะขามดีดอก
ไม่แล้วมะขามเราไม่ใช้เราใช้มะนาว
อ๋อ อันนี้ก็น้ำเปล่านะคะ
มันก็จะเดือด ลงไปเลย ต้มมันนี้ก่อน
โอ้ต้ม
ข่าตะไคร้ก่อน
เขาเรียกว่าสมุนไพรก่อน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอม
ปุ๊บ
ปึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ คราวนี้ อือหือ
รอให้มันเดือดก่อน
เพิ่งรู้นะนี่ว่าเชฟ บ้านไร่ภูหลวงก็มีเนาะ
นี่ต้องมี ลองนานแล้วบ่ได้ทำ
อือหือ
เดี๋ยวตวงนมไว้ก่อน
อันนี้ต้องตวงด้วยเหรอคะ
ตวง
โอ้ นม
อ่า
นมจืดนะคะ
นมจืดคาเนชั่น
หนึ่งแก้ว หนึ่งถ้วย นี่นะคะ เกลือ
เกลือนิดนึง
โอเค
น้ำปลา น้ำปลาปลาสองช้อนโต๊ะ มันเยอะ ปึ๊บลงก่อน เท็กเจอร์
ได้ที่แล้วนะคะ โอ้โห มาแล้ว
คลุกเป็นตัวตัวเลยนะต้ม ลงไป
เทเลย
ลงไป ลงไป
โอ้โห ว้าว โอ้เป็นสีแดงแล้วนะคะ
กุ้งสุกก็โอเคเลย
ขนาดนี้ก็เข้มข้นแล้วนะพ่อนี่
เข้มข้นนะฮะ
อือหือ นี่รากผักชีลงไป
ปึ๊บ
อึบ อือหือ หอมมาเลยนะคะเนี่ย
กุ้งนะค่อยไม่ได้ลอกออกเด้อเพราะว่ามันจะกินง่ายเกินไป
อืมปกติเขาลอกเนาะแต่เอาเป็นตัวแบบนี้แหละ
นี่ปกติจะทำแบบนี้
อ๋อทำแบบนี้เป็นชิ้นแบบนี้
อืม แบบนี้
พร้อมกินเออเอาแบบนี้แหละ
เออแต่อันนี้ไม่ปกติเพราะว่าต้อง
อืม
ให้คนที่ไม่ทำทำงานบ้าง
โอเค ต้มให้กินนี่ก็สุดรู้แล้ว
ปุ๊บขาดอย่างนึงมันเปรี้ยวสักหน่อย
นี่นะคะขั้นตอนการใส่มะนาวลงไปนะคะ อือหือ
มะนาวเราก็ใหม่สดเสมอ
ใหม่สดเสมอเอามาจากต้น
ออก ออกมาจากต้น
อันนี้หม้อดำนะคะ เอฟ ซี เราใช้ ไม้ดังอะไรเราไม่ได้ขัดก็เอาข้างในขาวก็พอ
เออ อยู่กันเป็นหม้อดำหม้อนั่นแหละหม้อกำ
หม้อกำหม้อดำโอ้โหมะนาวกี่ลูกเนี่ย
เอาสามลูก
โอเคนะคะน่าจะเปรี้ยวโอ้โหหอมมากเลย ยิ่งใส่มะนาวเข้าไปแล้วหอม
กุ้งสุกหรือเปล่า น่าจะสุกแล้ว
โอ้ได้ที่แล้วล่ะเดี๋ยวเราก็ ปรุงอะไรต่อ
ปุ๊บ
อ๋อพริกลงไปนะคะ ปึ๊บปึ๊บพริกซอยไม่เอาเผ็ดเท่าไหร่
ไม่ชอบเผ็ด อืมใส่น้อย
อือหือ อันนี้มะเขือเทศ
ๆลงไป ปุ๊บปุ๊บ หอม
ปิดท้ายเราปิดท้ายเนาะอันนั้นเนาะโอ้โหอีกสักพักนะคะก็ เดี๋ยวเรารอดูกัน
หอมไหม
หอมขึ้นมาทันทีเลย
อ่าเดี๋ยวนะ เพราะว่ากุ้งสุกแล้ว
ได้เลยค่ะ หนึ่งแก้วนะคะ ตวงมาเรียบร้อยนี่คือนมนะคะนมจืด ที่แรกพ่อบอกว่าจะให้น้องอั๋นนะเอากะทิมาแต่คราวนี้มีนมตั้งแต่ตอนปั่นนะคะก็เลยเอามาใช้ต้มยำกุ้งซะเลย สักพักใช่ไหม
สักพัก เดี๋ยวมันจะข้น
นี่นะคะโอ้โหโรยหน้าแล้วนะคะด้วย
หอมซอย
หอมซอยนะคะก็คงน่าจะปิดแก๊สแล้วนะคะ
ปิดแก๊สเลย
อือหือ
เราขาดอันนั้นมันก็เลยไม่สีมันไม่ไม่แดง
พริกแกงเหรอ
เขาเรียกว่าพริกอะไรเนาะ
อ๋อพริกทอดนะบอ
ฮะ <coughs> อะไรเอาว่ามามีน้ำพริก ที่ดำๆน่ะนะ
พริกต้มยำบอ
อืม
พริกที่เรากินกับก๋วยเตี๋ยวนะบอ
เออ
อ๋อไม่เป็นไรเราก็เอาแค่บ้านๆนี่แหละ
เขาก็
นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูพ่อนิ่มตักกันนะคะมา อือหือ ว้าว แซ่บๆเมนูค่ำนี้นะคะ อือหือ โอ้ พ่อครัวหัวป่า
ทำเป็นหมดได้
เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ โอเค เดี๋ยวเพิ่มน้ำก่อน โอเคแล้วพ่อ
เดี๋ยว ปรุงให้มันอันนั้นก่อน
ปิดท้ายด้วยการแต่งหน้าจานนะคะ
ไม่เห็น
นี่นะคะเชฟกระทะเหล็กนะคะเดี๋ยวดู กระทะเหล็ก <laughs> ว้าวน่ากินมาก นี่นะคะ มาค่ะ เอฟ ซีกินด้วยกันนะคะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะรู้สึกว่าหิวแล้วค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ